วางไปเลย สวยงาม ปลาดิบปลาแซลมอน ราดซีฟู้ดแซ่บ แซ่บๆค่ะน้ำแซลมอน ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ค่ะยั่วๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำ
แซลมอนแซ่บ
อะไรนะ ปลาอะไรนะ
อะไรอะไรพอจะคิดเมนูเองไงจะดื้อ
แซลมอนแซ่บค่ะอย่าตำตอนนี้กำลังจะตำ น้ำจิ้มซีฟู้ด ค่ะ เดี๋ยวต้องลงไปตำกับพื้น ตำไม่สะใจขอปั่นหน่อย ปั่นแล้วมันละเอียดหน่อยโอเค ได้ นี่ค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ด
ซ้ำ
น้ำตาลนิดนึง ไม่ต้องเยอะ ใช้เกลือดีกว่ามันน้ำปลามันจะคาว
มะนาว
มะนาว
พูดดังๆ
ใส่มะนาว ต้องน้ำปลาหน่อยน้ำปลาหน่อยค่ะ ไม่ต้องมีน้ำหรอกนะใช่ป่ะ ค่ะเดี๋ยวจะปลาแซลมอนมาเรียงนะคะ ช้อนหน่อยช้อนหน่อย วางไปเลย ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะมาราดน้ำจิ้มซีฟู้ด นะคะเนี่ย ปลาดิบ ปลาแซลมอน ราดซีฟู้ดแซ่บ ใส่หมดเลย น้ำหูน้ำตาไหล แซ่บๆค่ะน้ำแซลมอน ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ค่ะยั่วๆค่ะ พ่อแม่พี่น้องเชิญค่ะ เร็วโอ้โหน้ำตาไหลแล้ว